ฝนตกน้ำขึ้น ใส่ด่างแล้วจ้า มื้อนี้เอาด่างใหญ่มาใส่ค่ะ ให้ได้เบิ่งว่าสิได้ปลาตัวใหญ่บ่ แฟนกำลังลงไปเก็บค่ะ ไปเบิ่งก่อน หอยเน่า ได้ปลาหมอ เน่าไหม เน่า เอาทิ้งเลยครับ มันเน่าครับ
มันจมน้ำไปละ
มันเน่าครับ
โอ้ สองตัว
โอ้ ตัวใหญ่ไหม
เล็กเลย
ว้าว เดี๋ยวนะ นี่ปลาหมอสองตัวจ้า
ปลานิล
ปลานิล ถอดออกเลย
คนว่ามันติดหลายตัว มันอยู่ปาก
ด่างใหญ่ ห้ามระวังตกนะห้าม
ปลาวิ่งเข้า
เอ้ย ปลา อีแม่ มึงนั่นปะ
พี่น้อง มันจะได้ปลาหมอกับปลานิลจ้ะ ช่วงนี้ปลากำลังไข่พี่น้อง กำลังเข้าวางไข่ค่ะ เพิ่นใส่ไว้ยามมื้อเช้าแหละ ตอนแลงๆก็มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ปลามันเข้า มีแต่คนเขาก็มาใส่กันหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกินแลงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินแลงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเพิ่นยามไปพุ้นละ อีกไกลอยู่ค่ะ ก็สิได้หลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่ได้แล้วนะคะ นี่จ้าพี่น้อง ได้ปลาหมอ เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ค่ะ พอได้กินจ้า